ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ คุณแม่นะคะ ก็หาแมงอะไรนะเขาเรียกว่าแมงกุดจีหรือเปล่าหรือแมง
แมงกุจี
กุดจีหรือจีนูน
แมง ขี้วัว
กุดจีเนาะ กุดจีนั่นแหละที่มันอยู่กับมูลของขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสูตรการหาในวิธีการหาวิธีเนี้ยไม่รู้คุณยายไปเอา แบบอย่างมาจากไหน
คิดเอาเอง
<laughs> คิดเอาเองยายบอกว่าคิดเอาเองคือแบบ ดิฉันน่ะยังไม่เคยทำแบบนี้มีแต่เอาเสียมมานั่งขุดจนเมื่อยนะคะกว่าจะได้แต่ละตัวทีนี้คุณแม่บอกว่าเนี่ยคุณแม่ใช้วิธีนี้นะสบายมากเลย <laughs> นั่งรอจับอย่างเดียว
นี่มันก็ หมดแล้วแต่
อันนี้กี่กองกองเดียว
กองเดียว
กองเดียวเพื่อนๆนะได้เยอะมากเลย
กองที่สองไม่เอาไว้ที่นู่น้
โอ
กองเอากองที่หนึ่งนะเอาไว้ที่นั่น
ป้าด อู้เยอะนะเนี่ยทำไงจะมองเห็นชัดเนี่ย
เอาไว้ที่ ก็กระปุก มันติด
โอ้เยอะเยอะเยอะอ่ะโอเคเห็นแล้ว
ล้าง ล้างน้ำ
เนี่ยเพื่อนๆค่ะ กองเดียว <laughs> คุณแม่บอกว่า มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็เอาออกเนาะเนี่ยเอาอันนี้เขี่ยออกให้เกลี้ยงนะเสร็จแล้วก็
เทน้ำใส่
เนี่ย เสร็จแล้วก็กั้นดินก่อนกั้นดินเสร็จแล้วก็
เทน้ำใส่
เราก็ปาดดินให้เห็นรูเขาเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำ มาเทใส่
มองเห็นไหมเนี่ย มันก็ยายยังไม่ได้ล้าง
เห็นแล้ว เห็นแล้วเยอะมากเลย
มันมองไม่
เห็นแล้วเห็นเอาแค่ระดับว่าเยอะขนาดไหน เอา อันนี้คือหมดแล้วนะเพราะว่าจับ <laughs> นั่งจับมานานแล้วดิฉันเพิ่งมาทีหลังเนี่ย
มันยังไม่หมดแต่มันออกมาห่างๆมันยังไม่หมด แต่มันจะออกมาห่างๆเพราะมัน
ค่ะเพื่อนๆอยากเห็นตอนออกมาใหม่ๆนะเดี๋ยว
ตอนออกมาใหม่ๆยายจับไม่ทัน
จับไม่ทันเลย
มันก็หนีไปรอบ
<laughs> จับไม่ทัน ทำไงจะได้อีกเพราะว่ารู้สึกว่ากองมูลวัวนี่หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วอันนี้มันขี้เมื่อเช้ามันยังไม่อยู่
ค่ะเพื่อนๆคะกองมูลวัวเนี่ยใช่ว่าเราจะ หาได้ง่ายๆนะต้อง ปล่อยให้ เขา ถ่ายออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณกี่วัน 2-3 วันนั่นแหละ
ไม่ทิ้งไว้คืนหนึ่ง
คืนนึงคืนเดียวเองเหรอ
คืนเดียว
อ๋อ
อันนี้มันก็ขี้เมื่อวานเอง
โอ้เนาะแสดงว่ามันเป็นช่วง มันเป็นบางช่วงของฤดูกาลเนาะ
มันฤดูมันฝนฤดูฝนมันก็ออกมาเร็ว
อ๋อ เพื่อนๆคะตอนที่ดิฉันทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆเลยนะตอนนั้นน่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า <laughs> ถ้าแบบว่าไม่เจออันที่มันเป็นสุยดินขึ้นจริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะ กองเดียวอะโอ้โหแล้วเนี่ย
กองเดียว
จ้ะ อันนี้คือ มันใกล้จะหมดแล้วแหละแต่เดี๋ยวรออีกนิดนึง
นี่
เอามันไม่จมน้ำตายอยู่ข้างในแล้วเหรอไม่โผล่นี่นะโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
มันไม่ตาย
โผล่แล้วโผล่แล้ว เสียดายเนาะเพื่อนๆไม่ได้เห็นตอนที่มันแบบ ตะเกียกตะกายขึ้นมาเนาะเขากลัว แบบเขากลัวจมน้ำเขาก็จะตะเกียกตะกายขึ้นมาเนี่ยกล้องมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยกล้องมันอยู่ข้างล่างนี่แหละ <laughs> ถ้าแม่ยกขึ้นมันก็จะสูงค่ะ นี่ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้แหละ
นี่กองเดียวไอ้กองนู่นยายเอาไว้ที่นู่น ไอ้นั่นยายเอา
เดี๋ยวถ้าเขาโผล่มาจะทำคลิปให้ดู อย่าเพิ่งรีบหยิบ หมดแล้วเนี่ย
มันก็เริ่มหมดแล้วก็ยายเก็บ
ตอนแรกๆนะตอนแรกๆคุณแม่บอกว่า พอเทน้ำลงไปสักพักเขาขึ้น โผล่ขึ้นมาไงเขากลัวจมน้ำเขาโผล่ขึ้นมาคือแบบว่าจับแทบไม่ทันคุณแม่บอกอย่างนี้จับแทบนี่ อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยออกมาหายใจเหนือน้ำนี่ค่ะล่ะ ค่ะเพื่อนๆคะใครอยากจะทำสูตรนี้ก็ได้นะเนี่ยแม่บอกว่านั่งสบายมาก
นั่งจับเอา
<laughs> นั่งจับเอา คือมันต่างจากคลิปที่ดิฉันเคยทำนะคะเมื่อวานนั่นก็คือเอาเสียมขุดแบบทรหดมากแล้วดินก็แข็งไง นะคะอันนี้คือนั่งจับเอาอ่ะ ถ้ามีร่มหน่อยก็จะดีเลยแต่ ไม่มีร่ม <laughs> แดดอ่อนๆนะวันนี้ โอ้โห <laughs> ไปดูกองที่คุณแม่ทำมาแล้วไหมคะวันก่อนนี่หลักฐาน
มันก่อนสองกอง
วันก่อนสองกองได้ไปตั้งถ้วยหนึ่งเอาไปตำน้ำพริกแซ่บหลายเพื่อนๆค่ะ
นี่ก็ได้แล้วถ้วยหนึ่งไอ้นั่นยายเอาไว้ที่นู่น
อันนี้ก็ได้แล้วถ้วยหนึ่ง
ที่นู่นยาย มันขี้ตรงนี้เนี่ยแต่ยายเก็บเอาใส่ครุแล้วไปเทที่นู่น
<laughs>
มันขี้ตรงนี้แต่ยายเก็บเอา
โอ้กองหนึ่งเนี่ยเขาแบบว่าสามารถที่จะ มาอยู่ได้อีกนะคะเพื่อนๆเขามาอยู่ได้อีกนะแค่ เนี่ยกองนี้ <laughs> คือแบบ คนทำคลิปตื่นเต้นมากเลยนะคะตอนนี้ คือกองนี้เราสามารถย้ายไปไว้ที่อื่นแล้วเขาก็จะ ลงมาอยู่แล้ววันหลังเราก็ทำแบบนี้อีกนะคะเพื่อน <laughs>
นี่มันก็ไม่หมดเร็วนะแต่มันก็ค่อยห่างๆออกมา
ใช่แต่คุณแม่บอกว่าแต่ว่ามันก็จะมาน้อยกว่าเดิมนะคะมันไม่เหมือนกองใหม่ๆเนาะเขาแบบกองใหม่ๆเขาจะมีกลิ่นความหอม
น้อยก็เดิม มันก็
<laughs> ก็จะมีกลิ่นความหอมแล้วเขาก็จะแบบ แย่งกันมา <laughs> โอ๊ยแต่ละ ค่ะเพื่อนๆคะเมนูนี้หายากนะคะเพื่อนๆแล้วมันเป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ก็เมื่อได้ไปแล้วนะคะได้ไปแล้วก็ เอาไปทำความสะอาดด้วยการแช่น้ำนะเขาก็จะคายสิ่งที่อยู่ในกระเพาะของเขาออกมานะเขาคายออกไวมากเลยนะเพื่อนๆถ้าเขาโดนน้ำเนี่ยเขาจะคายออกมาแล้วก็จะเกลี้ยงแล้วก็จะเหลือแค่ตัวเขา แล้วก็จะสะอาด นะพอเอาไปคั่วก็จะหอมนะคะก็จะไม่มีหรอกอะไรที่มันเป็นมูลวัวนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้ง